สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาถึง สิบสอง เมษายน หัวข้อนี้นะจะเป็นข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สาม เดือนนับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปนะ โอเค มาดูกันขอพลังงานของชาวราศีมีน ลัคนามีนเลยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะ มา พลังงานของชาวราศีมีน ลัคนามีน มาดูกันนะคะ ว่าข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ จากนี้ไปนะคะ ช่วง สาม เดือนนี้นะ จะเป็นยังไงบ้าง จะมีเรื่องอะไร มาดูกัน โอ้โห energetic movement นะคะ จะคึกคักมากเลยช่วงนี้ <laughs> นะคะ ชาวมีนนะ จะคึกคัก จะกระปรี้กระเป๋าขึ้นมามากเลยทีเดียวนะคะจะทำอะไรที่ค่อนข้างรวดเร็วนะ รวดเร็วทันใจแบบนี้เป็นต้น มันจะมีในเรื่องของการพัฒนานะคะ การก้าวไปข้างหน้า การเปลี่ยนแปลง การกระตือรือร้นแบบนี้ที่จะขับเคลื่อน หรือกระทำบางสิ่งบางอย่างแบบนี้เป็นต้นนะคะ เออ สั้นๆคือคึกอ่ะ <laughs> ช่วงนี้มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ อ่า อ่ะ มาดูกันต่อ หรือในเรื่องของการทุ่มเทก็ได้ ในเรื่องของการงาน หรือไม่ว่าคุณจะทำอะไร มันจะค่อนข้างทุ่มเทกระตือรือร้นกระปี้กระเป๋าเนี่ย มันจะเป็นพลังงานแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะ อ่า wholeness นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่จักระนะ เป็นจักระในเรื่องของหัวใจนะคะ อ่า ช่วงนี้คุณจะได้รับในเรื่องของความเมตตากรุณาด้วยนะคะ ในเรื่องของการเอาใจใส่นะ การดูแลนะคะ การ take care การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มันก็คือในเรื่องของความเมตตานั่นแหละรวมๆแล้วเนาะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคน ถ้าคนปฏิบัติธรรมก็จะดีเลยนะ จะลึกซึ้งนะ จะลึกซึ้งภายในกายในใจของตัวเองมากขึ้นนะ จะกำหนดได้ดีขึ้น แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ สภาวะธรรมนะ มันก็จะละเอียดขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะ อืม มาดูกันต่อนะ อ่า innocent นะคะ ในเรื่องของการได้รับพรก็ได้ สำหรับบางคนบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับพรนะคะ ในสิ่งที่คุณร้องขอแบบนี้เป็นต้น บางคนชอบไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปขอไปไหว้อะไรเอาไว้เนี่ยนะคะ มีดอกไม้ธูปเทียนนะ ไปบางคนไปบนบานศาลกล่าวอะไรหรือเปล่านะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังหรือว่าสมปรารถนานั่นเอง แต่ถ้าใครที่ไปบนก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายจากดีเนี่ยมันจะกลายเป็นร้ายได้เลยนะคะ ก็ไปแก้บนอะไรให้เรียบร้อยนะคะ อืม แล้วก็ในเรื่องของ เขาเรียกอะไร อาจจะเป็นในเรื่องของการเคารพนับถือก็ได้นะ ชาวราศีมีนลัคนามีนถ้าใครที่ตอนนี้คือพวกอาวุโสนะคะ มีความรู้มีความสามารถมากหรือว่ามีวัยวุฒิสูงอะไรแบบนี้นะ ก็จะได้รับในเรื่องของการ เอ่ออ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่าความศรัทธาจากคนอื่นแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อืม มาดูกันนะคะ โอ้โห determination นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่จักระเหมือนกัน แล้วเป็นจักระใบแรกเป็นจักระพื้นฐานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นหรือการสร้างหลักสร้างฐานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มั่นคงที่แน่วแน่นะคะ ที่สามารถสร้างความสำเร็จ ไปจนถึงอนาคตนะแบบนี้เป็นต้นนะคะ มันหมายถึงว่าการเริ่มต้นที่ ที่แบบแม่หมอจะบอกว่าไงดีการเป็นการเริ่มต้นที่รอบคอบ ไตร่ตรองมาอย่างดีหรือสร้างมาอย่างดี เอางี้นะมันเหมือนการสร้างตึกอะนะคะ ถ้าคุณสร้างตึกแล้วคุณวางรากฐานปูพื้นฐานดีเนี่ยยังไงอย่างนั้นเลย มันเป็นการเริ่มต้นแบบนี้ มันเป็นการเริ่มต้นที่แบบทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกวางไว้แน่นหนา ถูกวางไว้อย่างดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจหรือในเรื่องของพื้นฐานชีวิตหรืออะไรก็ตามนะนะคะเออคุณจะมีเกณฑ์เริ่มต้นแบบเริ่มต้นที่ดีอ่ะเออจะเริ่มต้นได้แบบนั้นเลยนะคะ อืม การเริ่มต้นแบบนี้ไม่ต้องคิดเลยนะว่าอนาคตมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะ แม่หมอบอกเลยว่าพื้นฐานแน่นมากนะคะ อนาคตประสบความสำเร็จ มาดูกันต่อนะ Healing การเริ่มต้นแห่งความสุขก็ได้นะคะ เริ่มต้นเยียวยาจิตใจตัวเอง ดูแลรักษาจิตใจตัวเองแบบนี้นะคะ บางคนเนี่ยถ้าคุณป่วยก็มีเกณฑ์ที่จะหาย มีเกณฑ์ที่จะฟื้นหรือว่าร่างกายมันจะดีขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่แม่หมออยากจะบอกคือคนจะคุณจะมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะอ่า healing เนี่ยคือการถูกเยียวยาถูกรักษานะคะเอ่อคุณจะได้รับการ healing นั่นแหละ แล้วทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้นผ่อนคลายมากขึ้น แบบนี้เป็นต้นนะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะเครียดหรือมันอาจจะมีประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ อืม เดี๋ยวจะได้ถูกผ่อนคลายนะ จะได้ผ่อนคลาย โอ้โห acceptance การได้รับนะคะ การได้รับแบบจุกๆ การได้รับแบบอิ่มหมีพีมันมากๆนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้าวของเงินทองนะคะ หรือว่าในเรื่องของอะไรก็ตามแต่อาหารการกินความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ นานานะแม่หมอจะบอกได้เลยว่าคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขในช่วงนี้นะคะอ่ามีความสุขทั้ง อาหารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการเงินการทองนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมั่งคั่งแล้วก็บริบูรณ์นะแล้วบางสิ่งอย่างอย่างที่แม่หมอบอกนะเวลามันจะสำเร็จมันจะสำเร็จเร็วมันจะได้เนี่ยมันจะได้เร็วมากๆเออแบบนี้เป็นต้นมาดูกันต่อ โอ้โห enlightenment นะคะไพ่นี้เนี่ยเป็นไพ่จักระที่สูงที่สุดแม่หมอชอบมากนะคะเอ่อเป็นจักระมงกุฎไพ่จักระคุณขึ้นมาหลายใบเหมือนกันนะคะจักระมงกุฎ การประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไพ่นี้แม่หมอบอกเลยว่ามันเป็นพลังมันเป็นแรงดึงดูดอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของอำนาจวาสนาความสำเร็จขั้นสูงแบบนี้เป็นต้นนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในทางโลกหรือทางธรรมคุณประสบความสำเร็จทั้งนั้นนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ยิ่งใหญ่ใบหนึ่งเลยทีเดียวนะคะเอ่อเพราะว่าเป็นไพ่ดึงดูดในด้านอำนาจวาสนามาทั้งหมด ในเรื่องด้านจิตวิญญาณแม่หมอจะบอกให้คนที่ปฏิบัติธรรมต่อเนื่องมายาวนานสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้บรรลุธรรมอันนี้คือทางธรรมนะทางการปฏิบัติธรรมนะคะแต่ว่าถ้าคนที่อยู่ในทางโลกก็เหมือนกันคุณมีเกณฑ์ที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการได้ไปอยู่ตำแหน่งสูงสุดหรือตำแหน่งใหญ่ๆโตๆแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เออไม่ว่าจะเรื่องการเงินการทองทุกอย่างค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อนข้างอะขอโทษนะรวยเลยแหละนะคะในเรื่องของการเงินค่อนข้างดีมากๆแบบนี้เป็นต้นนะคะอืมการเรียนรู้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเรียนรู้ได้อย่างถ่องแท้นะคะคุณจะเรียนรู้ได้ถึงแก่นรู้แจ้งแทงตลอดทุกสรรพสิ่งไปซะทุกอย่างเลยเนี่ยจะเป็นแบบนั้นนะคะแม้ทางโลกก็เหมือนกันมันเหมือนกับว่าปัญญาคุณสมองคุณมันจะจีเนียสมากขึ้นมันฉลาดมากขึ้นมันคิดอะไรได้รวดเร็วมากขึ้นรวมไปถึงตัวคุณเองจะมีในเรื่องของเซนส์มีในเรื่องของญาณปัญญามีในเรื่องของลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆแบบนี้ด้วยนะคะ มาดูกันต่อ Joy นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความสุข แม่หมอจะบอกว่าตัวคุณเองนะคะอาจจะเจอกัลยาณมิตรก็ได้เนาะกัลยาณมิตรนะคะที่เข้ามาช่วยส่งเสริมสนับสนุน support คุณให้คุณมีความสุขเป็นเพื่อนที่มีความแตกต่างกันแต่มันสามารถเดินไปด้วยกันอย่างลงตัวอยู่ด้วยกันอย่างลงตัวเคมีตรงกันนะคะสามารถเคียงคู่หรือประคองกันไปได้แม่หมอจะบอกว่าคนที่เข้ามาจะเป็นในเรื่องของกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนก็ได้หรือว่าจะมาในรูปแบบคู่รักก็ได้ด้วยเหมือนกันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างแม่หมอบอกเลยว่าไม่ได้มาแบบ บังเอิญมาทุกอย่างมันไม่มีอะไรบังเอิญแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นมันจะอาจจะมาด้วยหนึ่งการขอพรนะคะสองมาด้วยอำนาจวาสนาและบารมีแม่หมอจะบอกว่าการเจอกันของคุณและเขามันเป็นไปด้วยบุญเป็นเป็นไปด้วยอำนาจวาสนานะบางคนมาเป็นในเรื่องของเนื้อคู่ก็ได้แต่มันต้องมีความแตกต่างกันนะคะไม่ว่าจะแตกต่างกันในเรื่องรูปลักษณ์หน้าตา นะแล้วก็สีผิวก็ได้เอ่อหรือว่าในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาได้หมดเลยนะคะอายุอานามได้หมดเลยนะ แบบนี้ มาดูต่อนะคะอุ้ยกระเด็น <laughs> โอ้ positive outlook นะคะคิดบวกเข้าไว้อีกมุมหนึ่งนะคุณคุณต้องเปิดใจด้วยนะคะคุณต้องเปิดใจนะคะรับ เขาเรียกว่าอะไรนะเปิดใจ เพิ่มมุมมองบวกนะ คุณจะ เขาเรียกอะไรนะมันจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตคุณให้คุณได้เรียนรู้นะคะเออแต่เพียงแต่แค่ว่าตัวคุณเองต้องเปิดใจแค่นั้นเองหรือคนหลากหลาย ด้านเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้อาจจะหลากหลายสถานะ หลากหลายมุมมองแบบนี้เป็นต้นแต่แม่หมอมองว่าคุณถ้าคุณคิดบวกคุณจะเข้าใจคนมากขึ้นนะนะคุณจะไม่ได้มองคนแค่ด้านเดียวคุณอาจจะมองคนคนหนึ่งนะมองเขาได้หลายๆด้านเลยทีเดียวนะอืมจะเป็นอย่างนั้นมันเหมือนกับว่าคุณจะได้เรียนรู้อะไรที่มากขึ้นแม้กระทั่งในเรื่องของธุรกิจเรื่องของการงานก็เหมือนกันนะคุณอาจจะได้เรียนหลายๆธุรกิจเข้ามานะมันเป็นความรู้อ่ะหรือว่า การที่คุณจะอยู่ในหลายๆสังคมแบบนี้ก็ได้นะคะเนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน มันต้องกว้างมันกว้างขึ้นแบบนี้แต่คุณต้องเปิดใจแค่นั้นเองนะคะ โอ้โห ไพ่ใบนี้นะคะ Courage เป็นไพ่สุดท้ายของสำรับ นะกว่าจะ กว่าจะผ่านมาถึงไพ่ใบนี้นะคุณก็ต้องผ่านเรื่องราวมาเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้น มันเป็นในเรื่องของอำนาจวาสนาจริงๆนะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะแต่ตัวคุณน่ะ ต้องผ่านในเรื่องของประสบการณ์ความรู้ความสามารถต่างๆนานาที่จะต้องนำมาใช้แบบนี้เป็นต้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่พระพิฆเนศนั่งบนหลังสิงโตเงินนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมาในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีอีกแล้วนะคะมีเกณฑ์การได้ขึ้นตำแหน่งสูงตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้บริหารเป็นประธานกรรมการเป็นเจ้าของบริษัทหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะคะที่มีตำแหน่งค่อนข้างที่จะสูงหรือสูงมากแบบนี้ก็ได้ด้วยแต่ว่าคุณต้องดำรงตำแหน่งด้วยความยุติธรรมหรือว่าดำรงตำแหน่งด้วยความเมตตานะกับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องนั่นเองแล้วคุณจะอยู่ในตำแหน่งได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะคะเอ่อจะเป็นแบบนั้นมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งใหญ่ๆตำแหน่งโตๆด้วยนะอืมแต่ว่า อย่างที่แม่หมอบอกไปเนี่ยมันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะมันก็ต้องได้มายากด้วยเหมือนกันแล้วอีกมุมมองหนึ่งที่แม่หมอมองเห็นนะแม่หมอจะบอกว่าการที่คุณจะขึ้นเป็นตำแหน่งใหญ่ๆโตๆคุณต้องรู้ค่อนข้างกว้างรู้ค่อนข้างเยอะนะคะเออมันเหมือนกับว่าการที่คุณ การที่คุณเวลาคุณขึ้นที่สูงคุณต้องรู้ เขาเรียกว่าอะไรนะรู้รู้งาน ได้ทุกแผนก แบบนี้เป็นต้นคุณถึงจะเข้าไปแก้ปัญหาแต่ละแผนกได้ตรงจุดอืมเนี่ยคุณต้องเหมือนแบบว่าคุณต้องเข้าไปรู้รายละเอียดมันก็เหมือน positive outlook นะการที่คุณจะต้องรู้รอบนั่นเองเออใช่ต้องใช้คำว่ารู้รอบเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นนะเนี่ยขึ้นผู้บริหารจะต้องเจอแบบนี้เพราะว่า คุณจะต้องเจอความท้าทายหรือเจอเรื่องที่ยากสักหน่อยแหละนะคะ จะเป็นแบบนั้นแต่คุณก็จะได้รับนะได้รับความยิ่งใหญ่นั้นมานะแต่แต่ละคนจะสูงสุดแค่ไหนก็แล้วแต่อำนาจวาสนาบารมีของแต่ละคนเหมือนกันไม่เท่ากันนะ อ่ะมาดูกันต่อที่ไพ่ยิปซีมาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรนะคะ ไพ่ Knight of Wands Wheel of Fortune สิบดาบ หนึ่งดาบ แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะอืม ชาวราศีมีนลัคนามีนนะเดี๋ยวชีวิตมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอืมคุณจะได้รับโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นโอกาสใหญ่นะคะที่เป็นโชคสำหรับคุณเลยเป็นโชคใหญ่เป็นโอกาสใหญ่ที่คุณจะได้รับแบบนี้เป็นต้นนะคะอ่าคุณจะประสบคุณจะมีในเรื่องของการเดินทางหรือว่าการติดต่อที่ค่อนข้างบ่อยหน่อยอาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะอาจจะไปนู่นมานี่ไปทำงานที่นั่นทีที่นี่ทีหรือว่าเดินทางบ่อย action บ่อย active บ่อยมันเป็นแบบนั้นเลยไม่ค่อยได้อยู่เฉยไม่ค่อยได้อยู่นิ่งมันจะเหมือนกับไพ่ใบแรกเนี่ยย้อนกลับไปที่ไพ่ใบแรกนะคะกระตือรือร้นนะคะมันก็จะเป็นประมาณนั้นอะนะทำอะไรคล่องแคล่วรวดเร็วว่องไวแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่คุณมีเกณฑ์ที่จะต้อง จบสิ้นกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่การจบสิ้นนี้เดี๋ยวคุณจะต้องได้เริ่มต้นใหม่ซึ่งถามว่ามันยากไหมแม่หมอมองว่ามันยากนะคะมันเป็นการเริ่มต้นมันอาจจะเจออะไรที่หินหน่อยแหละนะคะแต่คุณจะได้เจอมุมมองใหม่ๆนะสิ่งที่คุณจะได้คือมุมมองใหม่ๆหรือทัศนคติใหม่ๆหรือบางสิ่งบางอย่างใหม่ ไอเดียใหม่ๆความคิดใหม่ๆแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่คุณจะต้องผ่านในเรื่องของการฝ่าฟันการต่อสู้ที่หนักหนาสาหัสพอสมควรเลยเหมือนกันนะแต่ก็จะฝ่ามันไปได้คุณจะได้รับชัยชนะเนี่ยเห็นไหมดาบสวมมงกุฎนะคะก็คือการได้รับชัยชนะนั่นเองนะอืมแล้วจะพบ ไอเดียใหม่มุมมองใหม่แบบนี้เป็นต้นมาดูกันต่อนะคะ โอ้ไพ่จักรพรรดิ หนึ่งเหรียญ โอ้ไพ่ไฮพรีสเทสนะคะ เก้าคทา แล้วก็สิบถ้วย ความบริบูรณ์เลยทีเดียวนะคะโดดเด่นไปที่ในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีตำแหน่งหน้าที่การงานแบบนี้เป็นต้นใบแรกก็ขึ้นมาเป็นจักรพรรดิเลยเห็นไหมนะคะแม้แต่เปลี่ยนสำรับแล้วก็ยังคงความยิ่งใหญ่อยู่นะสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนนะก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะคุณกำลังจะเริ่มต้นเฮงเริ่มต้นปังนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ดีหน้าที่การงานก็ดีนะหรือเริ่มต้นการมีเงินเริ่มต้นความร่ำรวยนั่นแหละนะการเงินจะสะพัดขึ้นนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมากขึ้นมีเกณฑ์ที่จะได้รางวัลหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นโชคลาภแบบนี้มาก็ได้นะคะ โชคลาภบางครั้งมันก็ได้มาจากตำแหน่งหน้าที่การงานเหมือนกันแต่สำหรับบางคนมาบางท่านนะคะมาในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านรถแบบนี้ก็ได้ด้วย สำหรับบางคนนะแม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์การที่จะ ไปในสายจิตวิญญาณหรือว่าการไปปลีกวิเวกก็ได้นะคะการไปอยู่แบบปลีกวิเวกสันโดษเออสันโดษนะคะเพื่อปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิเข้าถึงจิตวิญญาณแบบนี้ก็ได้ นะเนี่ยสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะแต่คุณจะมีความสุขมากนะ ทุกอย่างคุณจะมีเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีความสุขทุกอย่างบริบูรณ์ไปหมดเลยแบบนี้เป็นต้น แต่สำหรับบางคนบางท่านที่อยู่ทางโลกนะคะ คุณอาจจะต้องต่อสู้อย่างบางครั้งต่อสู้โดดเดี่ยวแต่สู้เพื่อครอบครัวแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่จะประสบความสำเร็จนะเป็นสิบถ้วยทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างบริบูรณ์และราบรื่นนะสำเร็จไปทุกด้านเลยแหละนะคะ ครอบครัวมีความสุข อืม อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ห้าถ้วย ไพ่ฤาษี เอ่อ Queen of Wands สามดาบ แล้วก็ King เหรียญนะคะ อืม มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาถึงสองใบเลยทีเดียวนะคะ อ่า ชาวมีนนี่ก็เจ็บปวดมาไม่น้อยนะคะ สิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะคะ เอ่อ บางคนเป็นในเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างมาก็ได้นะคะ การมีปัญหาในเรื่องของความรักในเรื่องของความสัมพันธ์แบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่อย่างแม่หมอ อย่างที่แม่หมอบอกนั่นแหละนะคะ เมื่อมันถึงการจบสิ้นปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวคุณจะลุกขึ้นมาเข้มแข็งและอดทนฝ่าฟันอีกครั้ง แล้วคุณจะเจอตัวเลือกใหม่ทางเลือกใหม่มุมมองใหม่ แบบนี้เป็นต้นนะคะ บางคนนะ ยังทนทุกข์อยู่นะ สิ่งที่แม่หมอเห็นยังทุกข์อยู่ ยังเจ็บปวดอยู่ ยังผิดหวังอยู่ แต่เดี๋ยวคุณจะพบทางออกนะคะ คุณจะแก้ปัญหาได้ด้วยสติปัญญาความรู้ของคุณนั่นแหละนะ บางคนเข้าวัดไปเลยก็ได้เนี่ย สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ มีแบบนั้นนะคะ บางคนเข้าวัดปฏิบัติธรรมไปเลย ก็มีเหมือนกันนะคะ อืม อย่างที่บอกนะ ต่อให้จบในเรื่องของการความสัมพันธ์เลิกลาหย่าร้าง คุณจะ ฮีลลิ่งตัวเองได้เห็นไหม แล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณจะเริ่มต้นด้วยความสุขด้วยแหละนะคะ แม่หมอบอกเลย เริ่มต้นรักษากายใจของตัวเองแบบนี้นะคะ อืม ไม่ต้องกลัวนะเหตุการณ์ร้ายๆ ถ้ามันผ่านไปก็ปล่อยให้มันผ่านไป อะไรไม่ใช่ของเราก็คือไม่ใช่นะคะ หาความสุขเข้าตัวนะ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะ เพราะสิ่งที่แม่หมอเห็นน่ะ ในเรื่องของการงานหรือในเรื่องของอะไรหลายๆ อย่างคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะ แล้วเดี๋ยวคุณจะมีความสุขมากขึ้นนั่นแหละนะ จะหาจะลุกขึ้นมากระปี้กระเป๋า แล้วมีชีวิตชีวามากขึ้น เนื่องจากได้รับในเรื่องของการฮีลลิ่ง เยียวยาจิตใจ รักษาจิตใจได้เป็นอย่างดี มาดูกันต่อที่ ไพ่โชคดีนะคะ มาดูกันข่าวดีของชาวราศีมีนลัคนามีน อ่า ใบที่สี่สิบห้า ใบที่สี่สิบห้านะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ อาจจะเป็นในกลุ่มเครือญาติก็ได้นะ ครอบครัวก็ได้นะ มีเกณฑ์ที่จะ เอ่อเจอกันนะรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นปู่ย่าตายายแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของการเงินก็ได้ เรื่องบ้านเรื่องรถแบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูต่อ อ่า ในเรื่องของการเดินทางเหรอนะคะในเรื่องของการเดินทางการเดินทางไกลเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล หรือบางคนอาจจะมาใส่ใจดูแลตัวเองมากขึ้นก็ได้นะในเรื่องของการออกกำลังกายสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอมองว่าคุณจะแข็งแรงขึ้นนะคุณจะแข็งแรงขึ้นคุณจะมีกำลังวังชามากขึ้นกระปี้กระเป๋ามากขึ้นน่ะนะคะ อ่า มีทางเลือกมากขึ้นด้วยนะคะมีทางเลือกมากขึ้นด้วยแต่นิดนึงที่แม่หมอจะบอกระวังในเรื่องช่องท้องนิดนึงอาจจะมีเรื่องของการปวดท้องไหมนะคะเออแต่แม่หมอมองว่ามันก็ไม่ได้ร้ายแรงคุณจะเจอหมอดีนะคะคุณจะเจอหมอดีหมอแพทย์ทางเลือกหมอที่รักษาให้คุณตรงโรค อย่างเงี้ยนะคะให้หายได้หรือไม่ก็เป็นในเรื่องของทางเลือกใหม่ๆในชีวิตของคุณที่คุณจะได้พบได้เจอนะแบบนี้มาดูกัน อ่าชีวิตคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะอย่างที่บอกนะคุณต้องจบสิ้นกับบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้หรืออาจจะเป็นในเรื่องการงานหรือเรื่องใดๆก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวคุณจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำชีวิตของคุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นแม่หมอจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ว่าคุณจะเจ็บปวดหรือคุณจะไม่เจ็บปวดแต่แม่หมอบอกเลยว่ามันจะนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะอืม เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมต่อให้เจ็บปวดก็เถอะนะคะ แต่ให้รู้เอาไว้เลยว่าเจ็บแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแบบมากๆ อ่าไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่นรกขึ้นมาเลยนะคะเป็นไพ่แห่งการตัดสินนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชาวมีนนะคะสร้างบุญสร้างกุศลไว้มากๆเนาะแต่แม้สิ่งที่แม่หมอเห็นแม่หมอว่าบุญน่าจะส่งผลนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมามันหมายถึงในเรื่องของการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแบบนี้เป็นต้น นะคะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นนะแม่หมอมองว่ามีไพ่ใบนี้ขึ้นมาไพ่ยิ่งใหญ่ทั้งนั้นเลยแม่หมอมองว่าเป็นในเรื่องของบุญกุศลคุณกำลังส่งผลด้วยนะคะเป็นการตัดสินกรรมดีให้ผลนั่นเองนะสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนเป็นแบบนั้น อืมมาดูกันต่อแต่อย่าทำอะไรที่ผิดเด็ดขาดนะมีนแม่หมอจะบอกว่าทำชั่วไม่ได้ทำชั่วแล้วเดี๋ยวเดือดร้อนทันทีเลยนะถ้าทำชั่วหรือทำสิ่งที่ไม่ดีปุ๊บเดี๋ยวคุณจะได้รับตัดสินเหมือนกันเลยตัดสินความเดือดร้อนเข้ามาทันทีเลยนะคะช่วงนี้พยายามสร้างความดีเข้าไว้นะเป็นเจ้าภาพโรงทานก็ได้สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันถ้าเอาง่ายๆนะคะการทำทานบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ต้องเน้นมากแต่เราทำทุกวันได้หยอดกระปุกวันละยี่สิบบาทวันละห้าบาทวันละบาทยังได้เลยนะคะพอครบกำหนดตามที่เราต้องการเราก็เอาเงินก้อนนั้นไปทำบุญที่วัด หรือไปเป็นเจ้าเอ่อร่วมกับคนที่ทำโรงทานแบบนี้ก็ได้บุญเหมือนกันนะบุญอยู่ที่เจตนาอยู่ที่จิตของคุณนะไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินนะคะมีศรัทธาเต็มเปี่ยมได้บุญมากนะคะ มาดูกันต่อค่ะ ใบที่หกสิบเอ็ด อืม ช่วงนี้คุณอาจจะมีจินตนาการอะไรที่มันเหนือธรรมชาติสักหน่อย <laughs> มันเป็นจะเป็นจินตนาการที่มันเนี่ยมันก็เหมือนกับไพ่ใบนี้แหละนะคะจักรมงกุฎมันก็เหมือนกับจินตนาการอะไรที่มันจีเนียสที่คนอื่นไม่สามารถคิดได้อย่างคุณน่ะนะคะอ่า แต่จินตนาการนี้คุณอาจจะมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตของคุณได้ด้วยนะนะคะ มาดูต่อ โอ้โหใบนี้นะคะ จินตนาการของคุณอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เผยแพร่สู่สาธารณชนไหมออกสู่โลกโซเชียลแบบนี้ นะคะแล้วแม่หมอจะบอกว่าคุณจะได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะเอ่อการทำสิ่งที่มันแปลกแตกต่างจากคนอื่นที่คนอื่นคิดไม่ถึงอ่ะนะคะแต่คุณทำแล้วมีแต่คนชอบมีแต่คนไลค์กดแชร์คนเป็น เอฟ ซี คนแบบ ติดตามคุณเยอะแยะมากมายมหาศาลแบบนี้เป็นต้นนะคะคนมาหลงรักหลงชอบคุณก็ได้นะคะแบบเนี้ย นะคะอืมเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดใครที่ทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะการเปิดเผยตัวเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ เนี่ยโลกโซเชียลอะที่แสดงตัวตนอะนะคะคุณจะโดดเด่นด้วยแล้วก็แล้วก็ดังนะเออดังนะอืมมาดูต่อ อ่าเห็นไหมอย่าไปทำอะไรที่ไม่ดี <laughs> นะเดี๋ยวจะโดนจับได้ข่าวดีก็คือ เอางี้นะถ้าใครทำไม่ดีกับคุณคุณจะจับได้ นะคะเออคุณจะจับได้แต่ถ้าคุณทำไม่ดีคุณโดนจับได้เหมือนกันนะแล้วระวังโดนประจานโลกโซเชียลด้วยนะคะเออระวังด้วยนะคะแต่ถ้าคุณก็อย่าไปประจานเขาเลยเนาะแม่หมอจะบอกให้กรรมใครก็กรรมมันถ้าใครเขาทำกับเราไม่ดีก็ปล่อยเขาไปเดี๋ยวเขาได้รับของเขาเองแต่ไม่ต้องไปประจานเขาหรอกนะคะอืม อ่ะมาดูต่อนะ โอ้อันนี้เป็นไพ่เตือนอีกแล้วนะคะไพ่เตือนแม่หมอมองว่าเป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าคุณจะได้ใช้ชีวิตไม่ประมาทนะการใช้ชีวิตไม่ประมาท แบบนี้มันก็จะได้ไม่มีอะไรที่มันผิดพลาดในชีวิตของคุณนะคะมันก็จะได้ไม่มีเรื่องเลวร้ายอ่ะมันก็เป็นข่าวดีไหมล่ะเนอะอันนี้เป็นป้ายเตือนเราติดกับไพ่ใบนี้ด้วยแม่หมอจะบอกว่า เออ อย่าใจร้อนนะแล้วก็อย่าทำอะไรที่ผิดนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับคุณจะโดนตัดสินด้วยเหมือนกันนะอันนี้ก็คือไพ่เตือนนะจะโดนตัดสินด้วยเหมือนกันคนที่ทำความดีมานะคะทำสิ่งดีๆมาตัดสินแบบเจริญรุ่งเรืองสุดๆเลยนะมีน นะคะแต่ถ้า คนที่ทำไม่ดีมา โดนตัดสินเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้า รู้ว่าเราทำอะไรผิดเราก็แก้สมัยแล้วก็สามแล้วก็ทำความดี เข้าไปแบบนี้เป็นต้นนะร้ายก็จะกลายเป็นเบาขึ้นแบบนี้นะ อืม ใบที่สามสิบสี่ ใบที่สามสิบสี่ คุณอาจจะมีในเรื่องของความรู้มากขึ้น หรือว่าได้ไปเรียนรู้อะไรที่มากขึ้นอ่ะ คือความรู้อาจจะมากขึ้น แม่หมอจะบอกว่าให้คุณแบ่งปันในเรื่องของความรู้หรือว่า อะไรก็ได้นะคะ เออ การแบ่งปันสิ่งของให้กับคนอื่นก็ได้เนอะอย่าหวงนะคะ อืม แบบนี้เป็นต้น มันเหมือนกับว่าการที่เราให้ให้คนอื่นเนี่ย เราก็ได้สิ่งดีๆกลับมาด้วย เราให้ความรู้นะ โอกาสที่เราจะไปเจอแหล่งความรู้ดีๆนะ เจอครูดี เจอวิชาดี มันก็จะเกิดขึ้นกับเราแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม มันก็เหมือนกับนี้นะคำสอนของหลวงพ่อสดนะ อะไรนะ ไม่หวงไม่อดหมดก็มา เออ อะไรประมาณนี้แหละนะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็แม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ กดขอบคุณหรือกดแตงกดแตงอ่ะกด thank you นะคะ ก็เป็นการสนับสนุนช่องนะคะ อ่า ก็ขอบคุณมากๆเลยเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ